โครงงานวิถีพุทธ จัดทำโดย 1. นายชินวัฒน์ แผนสถาน เลขที่ 28 2. นายพิศาล ศรีขวัญใจ เลขที่ 29 3. นางสาวปิยวรรณ ดอกพุธ เลขที่ 33 4. นางสาวศิริพร ปิ่นศรี เลขที่ 37 5. นางสาวณัฐธีรา ไสเขื่อนขันธ์ เลขที่ 39 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา 5
ปัญหาที่เกิดจาก covid -19 ปัญหาหลักๆเลยก็คือรายได้ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิต ขายของไม่ได้เพราะว่าตลาดปิดหมดจึงทำให้รายได้น้อยไม่พอกิน
แก้ไขนะคะ 1. สำรวจรายได้ของตัวเอง และวางแผนการใช้เงินในแต่ละวัน 2. หารายได้ด้วยวิธีอื่น เช่น การขายของออนไลน์ 3. ติดตามข่าวสารรัฐบาลและธนาคาร อาจจะออกมาตรการเพื่อมาช่วยเหลืออยู่เรื่อยๆ เช่น การลดดอกเบี้ย พักชำระหนี้ เงินกู้ต่างๆ
สรุป 1 กินคือการกินอย่างประหยัด 2 อยู่อย่างนิวนอร์มอล 3 ดูสถานการณ์อย่างรอบคอบ 4 ฟังคือการฟังอย่างมีสติ
หลักธรรมที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหา คือ อิทธิบาทสี่ ฉันทะ การมีใจรักและศรัทธา วิริยะ ความมุ่งมั่นทุ่มเท จิตตะ ใจที่จดจ่อ วิมังสา การทบทวนในสิ่งที่ได้คิดได้ทำมา เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตให้ประสบความสำเร็จ
ขอจบการนำเสนอโครงการวิถีพุทธไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ